สวัสดีครับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปาง ขอเสนอการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ภายใต้งบประมาณจากเงินกองทุนเพื่อการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว เพื่อการดำเนินการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมในปีงบประมาณจำนวน 4 โครงการประกอบด้วย 1. โครงการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ได้จัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งประกอบด้วยสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปาง ตรวจคนเข้าเมืองลำปาง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำปาง ที่ทำการปกครองจังหวัดลำปาง และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง เพื่อซักซ้อมแนวทางและการดำเนินการให้ไปในทิศทางเดียวกัน 2. โครงการเสริมสร้างความรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2565 ได้จัดประชุมโครงการเสริมสร้างความรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย เพื่อชี้แจงนโยบายการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว รวมถึงกระบวนการและขั้นตอนในการต่ออายุใบอนุญาตทำงาน โดยจัดขึ้น ณ โรงแรมลำปางเวียงทอง โดยมีนายสิริวัฒน์ บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีเปิด 3. โครงการประชาสัมพันธ์การจัดระบบแรงงานต่างด้าว ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว ผู้นำชุมชน และผู้นำท้องถิ่น รวมถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การจัดทำป้ายคัทเอาท์ รถแห่ สถานีวิทยุท้องถิ่น รวมถึงสื่อออนไลน์ เช่น Facebook LINE และเว็บไซต์สำนักงานเป็นต้น การดำเนินการการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ได้จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกของผู้ใช้บริการในทุกอำเภอของจังหวัดลำปาง ซึ่งได้รับความร่วมมือและชื่นชมจากผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น นายจ้างสถานประกอบการ และแรงงานต่างด้าว และการให้บริการทั้งวันราชการ วันหยุดราชการ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ของเดือนกุมภาพันธ์ และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ได้ให้บริการจนถึงเวลา 24 นาฬิกา 4. โครงการตรวจสอบ ปราบปราม จับกุมดำเนินคดีแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานผิดกฎหมาย เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 ได้จัดประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สำนักงานประกันสังคม ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดลำปาง ที่ทำการปกครองจังหวัดลำปาง และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปาง เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจ รวมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการตรวจสอบปราบปรามแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบทำงาน รวมทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบ ทั้งนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปาง ได้ออกตรวจบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจคนเข้าเมืองลำปาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปาง ที่ทำการปกครองจังหวัดลำปาง ตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เพื่อตรวจสถานประกอบการนายจ้างที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว และนั่นคือการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวจังหวัดลำปางภายใต้เงินกองทุน เพื่อการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางจักได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจที่ได้รับมอบหมายนี้ ไปสู่เป้าหมายของกรมการจัดหางานต่อไป